ก่อนอื่นเลยค่ะ ก็จะมาแนะนำอุปกรณ์นะคะสำหรับการทำหม่ำสูตรโคราชเด้อค่ะเด้อ ก็จะมีนี่เลยค่ะ เนื้อวัวนะคะ เนื้อวัวบดนะคะ ครึ่งกิโล แล้วนี่ก็จะเป็นตับค่ะ ตับเนื้อ เราจะใช้ตับเนื้อหรือตับหมูก็ได้ค่ะ เอามาต้มนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ อย่างเงี้ยค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวต้มสุกแล้วนะคะ นึ่งแล้วเรียบร้อย แต่ว่าเขาจะเป็นเม็ดไข่เม็ดมันแล้วค่ะ เพราะว่าเอาไปแช่น้ำนะคะ เอาไปแช่น้ำ แล้วก็กรองน้ำทิ้ง เขาก็จะเป็นเม็ดไข่เม็ดมันเม็ดสวยๆนะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นไส้นะคะ เป็นไส้หมูนะคะเพื่อนๆ ที่เราจะเอามาทำไส้กรอกนะคะ ก็คือว่าป้ากวางจะให้ดูนะคะ ถ้าเป็นของสวีเดนนะคะ ไส้จะเป็นลักษณะนี้นะคะ จะเป็นไส้หมูนะคะ โดยธรรมชาตินะคะ ซึ่งเขาจะอัดแข็งมาแล้วก็เคลือบเกลือมานะคะ เค็ม เราต้องมาล้างเกลือออก แล้วก็ต้องมาละลายน้ำแข็งให้เขาอ่อนนะคะ แล้วเราค่อยไปยัดนะคะ แล้วต่อไปอันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลทรายจ้า แล้วก็จะมีเกลือ แล้วก็จะมีข้าวคั่ว ส่วนเครื่องเทศก็จะมีพริกไทยดำ มีผงปรุงรสนิดนึง แล้วก็มีกระเทียมสามลูกใหญ่ๆอย่างนี้เลยค่ะ ใส่เยอะๆกระเทียมนะคะเนาะ แล้วก็จะมีใบมะกรูด มีข่าหั่น แล้วก็มีรากผักชี แล้วก็จะมีตะไคร้จ้ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยเนาะค่ะเนาะ ก่อนอื่นเราต้องมาทำการหั่นเครื่องเทศ แล้วก็ตำกระเทียมให้เรียบร้อยก่อนค่ะ แล้วค่อยไปทำการคลุกปรุงรสทีหลังเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเราก็จะมาทำการปรุงเครื่องกันเลยเด้อค่ะเพื่อนๆ เราก็จะใส่หมูบดลงไปเนาะค่ะ ต่อไปค่ะ ตับ ตับที่เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด รากผักชี โขลกเรียบร้อย ใส่ลงไปเลย กระเทียม โขลกเรียบร้อย สามหัวใหญ่ๆ ใส่ลงไปเลย ต่อไปค่ะ ข้าวคั่ว ข้าวคั่วนี่ก็จะประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเนาะค่ะเนาะหนึ่งช้อนโต๊ะกว่าๆเนาะอ่ะประมาณนี้เนาะค่ะ ผงปรุงรสคนอ ครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ที่มี พริกไทยดำ ต่อไปค่ะ น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะเด้อจ้ะ ต่อไปเกลือ เกลือนี่ใส่สองช้อนโต๊ะค่ะ ประมาณนี้จ้ะ ต่อไปมาทำการขยำก่อนนะคะ คลุกเคล้าให้เข้าเข้ากัน คลุกแบบหยาบๆก็พอเด้อค่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องคลุกแบบละเอียดเละเด้อจ้ะเด้อ เอาแค่เข้าพอเข้ากันก็พอจ้ะ สูตรนี้คือจะหอมสมุนไพรมากเลยค่ะเพื่อนๆ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด อ่ะ ต่อไปใส่ข้าวเหนียวจ้ะ ข้าวเหนียวนี่ใส่ประมาณหนึ่งถ้วยเนาะค่ะ ใส่ลงไปเลย เพราะว่าข้าวเหนียวตากระเทียมแล้วก็เกลือเนี่ย จะทำให้หม่ำของเราเนี่ยมีรสเปรี้ยวเนาะค่ะ ประมาณสามวันถึงห้าวันเนาะค่ะ เขาจะค่อยๆเปรี้ยว เรียบร้อยค่ะ ต่อไปเรามาทำการ กรอกใส่ใส่กันเลยเนาะค่ะ ให้เขาเป็นท่อนๆจ้า ต่อไปค่ะ เราจะมาทำการยัดใส่ของเอ่อของหม่ำกันเด้อค่ะเด้อ ก็คือการการทำอยู่ที่บ้านเนาะค่ะ ใช้อุปกรณ์ทดแทนก็คือว่าเอ่อมันเป็นขวดพลาสติกแบบนี้ค่ะ แล้วมันก็จะมีคอขวดเนาะค่ะเนาะ เราก็เอามาตัดได้ค่ะ สำหรับการยัดใส่นะคะ หรือว่าบางคนถ้าเขาทำขายหรือว่าทำเยอะๆ ก็อาจจะเป็นเครื่องยัดใส่ที่สำหรับใช้มือหมุนนะคะ แบบนั้น แบบใหญ่ๆอย่างนั้นก็ได้เนาะค่ะ แต่ถ้าเราทำกินเองไม่เยอะนะคะ ทำนิดๆหน่อยๆทำกินเองเราก็ใช้อุปกรณ์ทดแทนได้เนาะค่ะ ป้ากวางก็จะใช้นี่แหละค่ะ อ่า ไอ้ที่ยัดที่เป็นขวดพลาสติกอะค่ะ เนี่ยค่ะ ยัดใส่เข้าไปแบบนี้เด้อจ้ะเด้อ ล้างเกลือออกให้เรียบร้อยก่อนเด้อค่ะ เพราะว่าเขามีเกลือเคลือบใส่ออกมาล้างจักสองทีสามทีค่ะ เขาจะได้ไม่เค็มเนาะค่ะเนาะ อ่า เสร็จแล้วจ้ะ ยัดเข้าไปลึกพอสมควรค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะรุดจ้ะ อ่า มือหนึ่งก็ประคองไว้เนาะค่ะ ประคองคอครัวคอขวดเนาะ อ่า ต่อไปก็เอา ก็เอาไอ้เนื้อที่เรามักเนาะค่ะ หม่ำที่เรามักน่ะ ยัดใส่ไปเลยจ้ะเพื่อนๆ แบบนี้เลยค่ะ อย่างง่ายค่ะ ไม่ได้ยุ่งยากเลยจ้ะ เนี่ย ค่อยๆยัดไปค่ะ นะคะ ค่อยๆยัด ค่อยๆยัดไป อ่า แล้วก็ดึงออกมานะ ง่ายเจมจ้ะ ถ้าหากว่าเขาเป็นฟองอากาศแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ใช้ไม้จิ้มฟันจ้ะ จิ้มออกนะคะ เพราะว่าเขาเป็นลมนะคะ ถ้าเราไม่จิ้มออกเนี่ย เขาก็จะแตกได้นะคะ ใส่ เพราะว่าใส่มันจะบางๆเนาะค่ะเนาะ จิ้มลมออกค่ะ เราก็จะมาไล่ไล่ดูนะคะ ว่าตรงไหนแน่นตรงไหนหลวมนะคะ ก็จะไม่เอาแน่นมาก เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะแตกเนาะค่ะเนาะ ก็ไม้จิ้มฟันด้วยจ้ะ จิ้ม จิ้มอากาศออกค่ะ มันจะมีอากาศ ข้างใน อ่า ต่อไปเราก็มาทำเป็นท่อนเนาะค่ะ อันนี้ก็มัดหัวมันจ้ะ มัดหัว หรือว่าเราจะเอาด้ายมัดก็ได้นะคะ อ่า มัดหัว เราก็จะทำเป็นท่อนๆ ท่อนใหญ่ท่อนเล็กตามความพอใจเนาะค่ะเนาะ อืม เนี่ย ก็จะพันแบบนี้แหละจ้ะ เนี่ย บิดมาแบบนี้เลย อ่า ท่อนต่อไปก็จะเท่าๆกัน นี่ บิดมาอย่างนี้ ต่อไปเราก็จะมาทำการมัดอีกรอบนึงเนาะค่ะ หรือว่าใครจะไม่มัดก็ได้ ถ้าเขาอยู่แล้วนะคะเนาะ ถ้าเขาแน่นแล้วก็ แต่ป้ากวางจะมัดค่ะ มัดอีกสักรอบนึง พอเราได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเพื่อนๆ เราก็ไปทำการตากพัดลมนะคะ ตากพัดลม เปิดพัดลมอ่อนๆตากเนาะค่ะ เพราะว่าเมืองนอกต่างประเทศนี่เขาจะไม่ค่อยมีแดดกันเนาะค่ะ แดดก็จะไม่ค่อยร้อนเนาะค่ะ ก็จะตากพัดลมเนาะค่ะ ถ้าตากแดดได้ก็ดีค่ะเพื่อนๆ แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าเขาเปรี้ยวแล้วเนาะค่ะ สามวันห้าวันเขาเปรี้ยวแล้วเรากินไม่ทันเนาะค่ะ เราก็เอามานึ่งเนาะค่ะ นึ่งให้เขาสุก แล้วเราก็เอาไปยัดใส่ช่องฟรีซเก็บไว้กินได้เลยค่ะ นานๆเลยล่ะจ้ะ แซ่บหลายจ้ะ นี่ค่ะเพื่อนๆหม่ำของป้ากวางเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สามวันผ่านไปนี่ป้ากวางทอดเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ ร้อนๆเลย ถ้าผ่าออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้เลยค่ะ อืม น่ากินไหมคะ เดี๋ยวป้ากวางจะลองกินให้ดูนะคะ อือหือ อือหือ มีขิง อือหือ สุดยอด พริก อืม โอ้โห แซ่บจริงๆ อืม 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 สะใจ รสชาติจะออกเค็มๆเปรี้ยวๆนะคะเพื่อนๆ แล้วก็หอมมากเลยจ้ะ หอมตะไคร้นะคะ หอมกระเทียม นะคะ ถึงตะไคร้ถึงกระเทียมค่ะ อร่อยจริงๆ สะใจจ้ะ นี่จ้ะ อืม ทอดเรียบร้อย นะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ สูตรนี้อย่างง่ายเลยค่ะเพื่อนๆ อร่อยด้วย สำหรับคลิปนี้ป้ากวางก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ หากถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้ากวางด้วยนะคะป้ากวางจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปค่ะ สำหรับวันนี้ป้ากวางขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ